มาทำปลาแดกครับ ปลาร้าปลาซิวครับ ขั้นตอนการทำก็เอาเกลือครับ เอาเกลือใส่แล้วก็เอาฮำใส่ครับ บัดนี้ก็คนคนซาวๆให้มันเข้ากันครับบัดนี้ เกลือก็ใส่เพื่อให้มันบ่เหม็นบ่เน่าเนาะครับ ใส่เกลือ ฮำก็คือให้มันหอมครับ ลำละเอียดลำอ่อน ให้มันหอมเป็นปลาแดกนะครับ ถ้าบ่ใส่ฮำนี่บ่หอมครับ นี่ก็หมักไว้สามเดือนครับนี่ เป็นสามเดือนสามารถกินได้ครับ เป็นได้ ถ้าไผรีบนะครับ ถ้าไผบ่รีบก็ปีหนึ่งครับ สุดยอดครับปีหนึ่ง เจอกันเลยครับนี่ โอ้ย กินกับมะคงมะขามครับนี่ ปลาแดกปลาซิว โอ้ย โคตรแซ่บเลยครับ